โอเค ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เราจะพาทีมงานกันไป ลงน้ำดำปะการัง พูดเล่นหลอก อ่า อย่างนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะไปล่องแก่งกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ลงรายชื่อมา ตอนนี้เราเดินทางประมาณอ่าหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็ถึงตัวอ่าเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็ได้เตรียมตัวกันลงชื่อแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ทีมงานเรานะ สำหรับการเตรียมพร้อมนะครับสำหรับเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะครับ แต่งตัวง่ายๆสบายๆมือถือถ้าใช้คุณเอาลงแต่คุณต้องเสี่ยงเรื่องน้ำนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้คุณเก็บใส่ กระเป๋ากันน้ำได้ หรือเอาไว้บนรถครับนะครับ แล้วก็รองเท้าแตะนะครับชิวๆอย่าไปผ้าบงผ้าใบบางทีมันลงน้ำเนี่ยมันเสี่ยงต่อ เรื่องน้ำนะครับว่ามันจะเปียกได้นะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อแล้วมันจะหมดสนุกกันครับ อ้าวเด็กๆว่าไงลูก ปาวานครับ อันนี้ลูกชายนะครับคนเล็กนะครับ ชื่อปาวาน อ้าวคนโตชื่อ โลมา bye bye กล้องหน่อยลูก มันไม่เล่นด้วยเย้ นี่ น้องหมา อันนี้ฝ่ายพันธมิตร ย่า อ่ะโอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยังไงครับเนี่ย รวมตัว อ๋อ เดี๋ยวไปใส่เชือกชูชีพกับหมวกทางด้านนู้นได้เลยนะครับสำหรับคนที่พร้อมแล้ว อ้าวสำหรับคนที่พร้อมแล้วนะครับ เชิญเรียนเชิญด้านนู้นได้เลยนะครับ อ่า เรียนเชิญนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวนะครับ ตอนนี้จะขึ้น จะขึ้นเรือเนาะ ขึ้นเรือเรือยางนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าบริการอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อลำนะครับ ไม่เกินหกท่าน แต่ตอนนี้มันได้กี่ท่านนะไอ เอ่อสี่สี่คน ลำได้ลำละห้าคนนะครับ เพื่ออยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเค แล้วเราไปกันต่อเลยครับ เอาและตอนนี้นะครับเรามาถึงจุดจุดนี้นะครับ ตรงจุดน้ำเนี่ยผมบอกเลยว่าวันนี้น้ำ ไหลแรง ต้องบอกว่าแรงนะ เห็นไหมครับ เห็นคลื่นน้ำไหมครับ